ไก่หนึ่งตัวทำอะไรได้บ้าง ไก่ตุ๋นซีอิ๊วดำปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ วิงไก่แซบไก่ย่างครับ โครงไก่แซบเครื่องในไก่กะเพราสามพริกก๋วยเตี๋ยวอกไก่ฉีก นี่ก็เป็นไก่เนื้อนะครับผมก็คือไก่ที่เรากินกันทุกวันละกัน ก็คือวิธีการเลือกเนี่ยก็ต้องดูเนี่ยผิวใช่ไหมครับขาวอมชมพู อกใหญ่ตัวใหญ่นะครับเนื้อเยอะเราจะชำแหละอะไรยังไงได้บ้างก็ในทุกคนรู้อยู่แล้วปีกไก่ อกไก่ คอไก่น่องสะโพกเนื้อตูดตัวโหนกโหนกนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น chicken oyster เขาเรียกส่วนนี้ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยเขาจะบอกว่าเป็นส่วนที่คนโง่เท่านั้นที่เหลือไว้ อ่า นั่นเอง มา ก่อนอื่นปกติผมก็จะเอาขาออกก่อนนะ อ่า เนี่ย บิดไก่มานิดนึง ให้รู้สึกกึบให้มันเหมือนแบบไอ้ตรงกระดูกมันหลุดจากเบ้านิดนึงครับ เสร็จแล้วเราก็ขีดตรงหนังออกนะนี่ติ่งๆอยู่นี่ก็คือ chicken oyster นี่เองนะฮะ ตรงอกไก่นะจะมีกระดูกเนี่ย กระดูกอ่อนเข้าผ่าเข้าไปเลย เหมือนเป็นตัวทีตรงกลางอย่างเงี้ย อกไก่อะแล้วเราก็ปาดลงตรงที่ทีแล้วเราก็ค่อยเอามีดเนี่ยสอดเข้าข้างใต้เนาะเสร็จแล้วก็จะมาเจอกระดูกตรงนี้เราก็ ไหลๆไป อืมโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบอกไก่กับตัวสันในไก่ปีกก็จะเป็นเบ้าตรงนี้ อ่าเขาเรียกว่าปีกบนปีกกลางปีกล่างเนาะทั้งหมดเลยแล้วเวลาแยกปกติคนเขาก็อาจจะแยกเฉพาะส่วนนี้ที่ชอบหรือเป็น drumstick อันเล็กๆข้างบนก็คือมาจากอันนี้นั่นเองนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าจะเหลือเนื้อเยอะมากเพราะว่าโครงไก่วันนี้เราก็จะเอาไปทำเมนูเช่นเดียวกันวันนี้ก็จะทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าซื้อไก่มาเป็นตัวเนี่ยเราสามารถเอาแต่ละส่วนเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างเนาะที่เป็นเมนูเด็ดๆอ่านี่ครับอย่างแรกโครงไก่นะครับผมก็สามารถเอามาทำเป็นน้ำซุปได้สมมุติว่าเราซื้อไก่เป็นตัวใช่ไหมเรามีโครงไก่เหลือแทนที่เอาไปทิ้งใช่ไหมเราก็มาต้มเป็นน้ำซุปไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ freezer ได้แล้วเสร็จแล้วเราจะทำเมนูต่างๆแทนที่จะใส่น้ำก็ใส่น้ำซุปไก่แทนอาหารคุณก็จะอร่อยขึ้นในทันทีอ่ะเทคนิคนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าแบบที่ผมเคยเรียนมาเนาะต้มน้ำหนึ่งก่อนพอมันมี impurity ก็คือพวกเลือดสิ่งต่างๆที่มันสกปรกมันก็จะลอยขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำทิ้งก่อนแล้วก็ล้างแล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำเย็นใส่เราค่อยต้มขึ้นมาอีกทีให้กลายเป็นสต๊อกอันนี้เหมือนกับทำความสะอาดภายนอกว่ารสชาติทั้งหมดของไก่มันจะออกมาจริงๆมันใช้เวลานานมากสิ่งที่สำคัญอย่างมากก็คือรสชาติของน้ำเราต้องใส่เกลือเข้าไปนิดนึงฮะอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องมีการ layer ของการปรุงรสของ seasoning แล้วเสร็จแล้วถ้าแบบฝรั่งเศสเขาก็เรียก mirepoix หรือแบบว่าเครื่องเคียงสต๊อก ใส่ลงไปหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสต๊อกไก่แบบง่ายๆสามารถทำเองที่บ้านได้ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยต้ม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 ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน เมนูนี้ ใช้สะโพกไก่ทำนะครับผมนี่น่องกับสะโพกที่เราเอาออกมาเดี๋ยวเราจะมาตุ๋นกันนะครับผมใช้เวลานานเหมือนกันประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอ่าใส่น้ำมันก่อนครับอ่าเทคนิคเล็กน้อยละกันก่อนอื่นพอน้ำมันร้อนแล้วด้านหนังลง อ่าหอมแดงลงไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ขิงขิงแก่หน่อยนะฮะให้มันได้รสชาติหน่อยเพราะจริงๆเราไม่ได้กินขิงไม่ไม่ไม่ต้องใช้ขิงอ่อนเดี๋ยวรสชาติมันไม่ถึงแล้วก็ต้นหอมต้นหอมญี่ปุ่นเนาะแล้วเราก็ทิ้งไว้จนแบบว่าพอไก่แล้วก็เครื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลกลิ่นของรสชาติเนี่ยเขาเรียก Maillard reaction นะครับก็คือการที่ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่ม caramelize เป็นสีน้ำตาลไอ้ความหอมพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในสตูของเราทำให้สตูของเราอร่อยกว่าที่อื่นพอหอมมันเริ่มแบบน้ำตาลแล้วเราเห็นไอ้พวกที่เป็นแบบเศษๆที่มันติดอยู่ตรงหม้อเนี่ยมันเป็นรสชาติเลยนะห้ามทิ้งแล้วก็ห้ามให้มันไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันไหม้ละเราก็พลิกและใส่น้ำซุปไก่ปกติที่น้ำเปล่าก็ได้แต่เรามีน้ำซุปพอใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขูดเบาๆที่ข้างล่างคือมันสำคัญมากว่าข้างล่างมันห้ามไหม้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะได้รสชาติของความไหม้ออกมาและอีกอันหนึ่งที่คนชอบผิดพลาดมากคือตุ๋นไก่น้ำมันเป็นตัวส่งผ่านความร้อนให้ตัวเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้น้ำเนี่ยมัน cover ปิดสนิทพอดีเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันก่อนซีอิ๊วขาวและซีอิ๊วดำนั่นเองนะฮะที่เราจะทิ้งไว้ใส่สุดท้ายก็คือน้ำตาลปี๊บกับตัวน้ำมันงาอันนี้เติมเข้าไปเลยครับเทอ่า เทเข้าไปเลย ทีนี้เราก็ตุ๋นตุ๋นไฟเบาๆประมาณชั่วโมงหนึ่งลองจิ้มจิ้มดูให้มันนิ่มนะครับผม นี่ครับมาดูสีหลังจากประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมนี่ไก่ของเรานะครับสีสวยงามสุดท้ายใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะ อืมเค็มหวานหอมนะครับผมได้เสร็จแล้วเนี่ย เราเตรียมชามยกขึ้นมาน้ำมันงานิดนึงนะฮะนี่ ราดเลย แต่งหน้าจ้ะขิงอ่อนแล้วก็ต้นหอมแล้วก็พริกสีสวยงามขั้นตอนสุดท้ายราดน้ำมันเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันไปฉี่ไอตัวพวกขิงอ่อนให้มันหอมนะครับผมนี่เสร็จแล้วครับผมนี่เมนูไก่ตุ๋นซีอิ๊วดำสูตรโบราณครับผมอ่ะ ต่อไป นี่ปีกไก่นะครับผมเวลาผมกินอันเนี้ยผมจะชอบแบบผ่าครึ่งกระดูกสองอันอยู่ในนี้เวลาเราผ่าครึ่งเราก็ผ่าระหว่างกระดูกทั้งสองอันมันก็จะได้เป็นเหมือนแบบเวลากินตามร้านอาหารแบบที่มันเป็นปีกเล็กๆอ่ะผ่าทุกอันพอผ่าเสร็จแล้วก็จะได้มาแบบนี้วันนี้เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาครับผม ง่ายมากมีไก่ตามชื่อมีน้ำปลาครับผมราดเข้าไปเลย เนื่องจากว่าเราทำให้ผู้ชมทางบ้านกินนะครับผมเราไม่ได้ใช้ที่ร้านผมนะฮะแต่ว่าเพื่อจะให้เข้าถึงทุกคนวันนี้เราจะใส่ความนัวเข้าไปด้วยนะครับผมโรยเข้าไปเลยครับอันนี้อ่าเสร็จแล้วคลุกครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตั้งไว้สักห้านาทีอะไรอย่างนี้ก่อนทอด ห้านาทีผ่านไปเราเตรียมแป้งครับก่อนทอดแล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยนี่เขาเรียกว่าเป็นการคลุกเหมือนแป้งแห้งไงเนาะลงเสร็จปัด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 ปีกไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยเราไม่อยากได้แป้งเยอะมากเพราะเราอยากได้รสชาติของเนื้อไก่นัวๆกับน้ำปลาก่อนจะลงทอดค่อยๆหย่อนลงไปเห็นไหมเสียงอย่างนี้คือน้ำมันทอดที่ถูกต้องค่อยๆปล่อยลงไปและการที่หั่นเป็นสองด้านเนี่ยนอกจากการที่มันทำให้กินง่ายแล้วเนี่ยตอนทอดเนี่ยมันก็ช่วยทำให้สุกเร็วขึ้นด้วยเนาะนี่ครับผมสุดท้ายเพื่อความหอมอ่านะครับทอดเสร็จแล้วเอาขึ้นเลยนี่เราก็จะได้ความหอมสุดท้ายของใบมะกรูดนี่ครับผมปีกไก่ทอดน้ำปลา นี่นะครับต่อไปปีกกลางมาแล้วเรามาปีกบนผมคิดว่าทุกคนต้องใฝ่ฝันว่าอยากทำไก่ทอดแบบที่ขายที่ห้างได้จะสอนให้หนึ่งเวอร์ชันนะครับผมวันนี้ก่อนอื่นไก่ทอดสมุนไพรหลายชนิดเนี่ยใช่ไหมจะมีสมุนไพรได้หลายชนิดอันนี้วันนี้เราใช้แค่ห้าอย่างพออันแรก garlic powder หรือว่าผงกระเทียมนั่นเองผงปาปริก้านั่นเองนะครับผมพริกไทยป่นครับผมเกลือครับและที่ขาดไม่ได้อันนี้เอาใจแม่บ้านนะครับผมผงไก่ครับคลุกได้เลยอ่าให้ทุกอย่างมันเป็นผงละเอียดเนาะได้เสร็จแล้วเรามีถังแป้งทอดนะฮะผงที่เราผสมมาเนี่ยเราจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งลงไปอ่าตัดครึ่งแบ่งครึ่งอ่าอันนี้เป็นแป้งที่เราจะเอาไว้ชุบทอดอีกครึ่งหนึ่งนะฮะเราเอามาคลุกไก่ครับผมอ่าเราก็จะใส่ไก่ลงไปลงไปหมักหมักไว้สักห้านาทีเหมือนเดิมอ่าหลังจากที่หมักไว้ห้านาทีเสร็จแล้วนะฮะ เราเอามาลงแป้งขยำให้ทั่วนะครับผมพอได้เสร็จแล้วเอามาลงน้ำครับพอลงน้ำเสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะมีแป้งเคลือบแล้วอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำอยู่นั้นตอนนี้ก็ต้องเอาไปลงแป้งอีกรอบหนึ่งขยำใหม่จะได้แป้งที่แบบติดออกมาเป็นเกล็ดที่พร้อมทอดนะครับผมอ่านี่นะครับเริ่มแล้วเราปล่อยลงไปเห็นไหมสวยงามพอดีตอนได้แล้วนะปรับไฟอ่อนนิดนึงเนาะเพราะว่าปีกบนเนี่ยมันหนานิดนึงมันต้องใช้เวลาผมว่าห้านาทีก็ได้แล้วเนี่ยสีเหมือนเดิมเฉดสุดท้ายก่อนที่คุณอยากให้มันเปลี่ยนไปอีกนิดนึงพอเอาขึ้นแล้วเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้กำลังดีแล้วสุดท้ายโรยผงครับนี่เหมือนผงลาบที่เราไปทำลาบไปเนาะแล้วก็โรยลงไปเสร็จเขย่าเบาๆเพราะ เคาะเคาะอ่าเห็นไหม โอ้สวยงามเสร็จแล้วครับวิงไก่แซ่บเมนูโปรดของผมเลยฮะ ต่อไปอันนี้เราใช้ส่วนตัวสะโพกแล้วกันนะครับผมเราจะทำไก่ย่างกันนี่อันนี้วิธีหมักไก่แบบรวดเร็วและอร่อยพริกไทยครับผมอ่าอันนี้รากผักชีนะฮะกระเทียมไทยตำๆเนาะซีอิ๊วครับผม น้ำมันหอยเม็ดผักชีนะครับลูกผักชีก็จะได้ความหอมของไก่ตอนย่างอีกนะฮะนี่บดแล้วใส่ลงไปเลยสุดท้ายน้ำตาลปี๊บนิดหนึ่งฮะอ่า แล้วก็บีบีขยำขยำให้ไก่เข้าเนื้อพอเราหมักอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถแบบแรปพลาสติกเนาะแล้วก็อาจจะใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็หมักไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลยให้มันเข้าเนื้อนะครับผมก่อนที่เอาไปย่างหลังจากที่เราหมักไว้นะครับผมเราก็จะมาย่างแบบไฟเบาๆ เอาด้านหนังลง เสร็จแล้วเราก็เนี่ยเอาเครื่องที่หมักเนี่ยวางไว้ตรงเนื้อด้วยอย่าทิ้งนะถ้าที่บ้านเป็นเตาไฟฟ้าได้ไหมได้เหมือนกันแล้วเราก็ดูว่าให้มันสุกพอดีนะครับผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี้รอก่อนถ้าเป็นถ้าใครใช้เตาถ่านหรือเตาไฟฟ้าก็ใช้ความร้อนอ่อนๆอย่าเปิดแรงเนาะเปิดแรงก็เดี๋ยวไก่ไหม้ข้างในยังไม่สุกอ่าเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นเลย นี่ครับมาดู หลังจากที่ หนังสีสวยงาม มีรอยไม่ไหม้นิดหน่อยกำลังดีได้เวลาอันสมควรแล้วเพราะเดี๋ยวว่าตัวกระเทียมอะไรพวกนี้มันจะไหม้เนาะนะเอาชิ้นนี้ก่อนชิ้นบางมาเลยดูฮะ หนังกรอบกรึบนะฮะดู จุยซี่อยู่ อ่าควันออกหนังชุ่มฉ่ำ หอมถึงใจน้องเขาน้ำลายไหลแล้วแต่ยังไม่ได้กินนะจ๊ะขออินเสิร์ตก่อน <laughs> ไก่ย่างครับ หลังจากต้มโครงไก่นะครับชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะผมนี่ซุปที่ได้ออกมามีน้ำมันไก่นิดหน่อยใสเลยตามธรรมชาติเสร็จแล้วเราจะมาปรุงต้มแซ่บกันอย่าให้เสียของเริ่มมีน้ำปลาครับเสร็จแล้วเราบีบมะนาวเราจะราดเหมือนน้ำยำเพราะฉะนั้นเราปรุงให้เสร็จก่อนพริกขี้หนูครับสดๆเยอะๆเหมือนทำเล้งแซ่บอันนี้ครับสุดท้ายเสร็จแล้วผักชีฝรั่งครับเยอะๆอ่านี่เราได้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตักใส่ชามเลยเราจะไม่ปรุงเราจะปรุงแบบราดเหมือนเล้งแซ่บนี่ พอมาได้หมดเครื่องเครื่อง เสร็จแล้วเราจะโปะมันลงไปนั่นเอง นี่เลย ราดเลยคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบโครงไก่จะมีเนื้ออะไรผมบอกนะเนื้อเยอะมากเนี่ยกินสองคนอิ่มเลยที่แบบว่าทั้งหนังทั้งเนื้อที่มันติดอยู่กับโครงเนี่ยเหมือนกินเล้งอ่ะเหมือนกินเล้งแซ่บอ่ะนี่ โครงไก่สามารถทำเองได้ที่บ้านคุณ อร่อยแน่นอนและน้ำซุปจากไก่รับรองหวานเจี๊ยบโครงไก่แซ่บนะครับผม ต่อมาครับนี่ ได้ไก่ทั้งตัวมาแล้วเครื่องในเราก็ไม่ทิ้งฮะนี่เอามาใช้ประโยชน์เครื่องในบางคนจะบอกเฮ้ยเหม็นสาบเหม็นคาวมันเมือกเมือกทำยังไงดีมีเทคนิคให้คุณก่อนอื่นอันนี้อันนี้คือกึ่นผมหั่นมาเป็นชิ้นๆเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเราอาจจะดึงพวกที่เป็นแบบเหมือนเยื่อๆแข็งๆออกอ่ะมันจะได้ไม่เหนียวเนาะผ่ามาเป็นชิ้นประมาณแค่นี้มันก็จะกินกรุบๆกำลังดีเพราะเวลาผัดเนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่าใช้เวลาน้อยด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะไปผัดเนาะเป็นผัดเหมือนแบบ ผัดกะเพราสามพริกตับครับนี่เช่นเดียวกันตัดส่วนให้มันเหลือชิ้นเล็กๆแล้วเสร็จแล้วไอ้พวกที่เป็นขาวๆเป็นเยื่อๆเราก็เอาออกให้หมดอีกการหนึ่งหัวใจหัวใจไก่ปกติมาอย่างนี้เนาะก้อนอย่างนี้ใช่ไหมเราผ่าคือผ่าอย่างนี้ออกแล้วตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีแบบเส้นๆอะไรพวกนี้ขาวๆเราก็ดึงออกเช่นเดียวกันอ่ะเราใส่ทั้งหมดลงไป เสร็จแล้วโรยเกลือลงไป อ่าแล้วก็ขยำเลยเกลือเนี่ยมันจะช่วยดึงความชื้นช่วยดึงแบบ impurity พวกเลือดพวกอะไรพวกนี้ออกมามันก็จะทำให้เครื่องในของเราอะสะอาดขึ้นเสร็จแล้วใส่แป้งมันลงในน้ำเราไม่ล้างน้ำเปล่าหลังจากที่เขาดึงเลือดดึงอะไรที่มันสกปรกสกปรกออกมาแล้วเนี่ยแป้งมันเนี่ยมันก็จะช่วยไปจับสิ่งสกปรกทำให้เครื่องในสะอาดมากๆยังไม่หมดเราเอาให้สุดอันนี้ก็เหมือนแบบวิธีฝรั่งนิดนึงเนาะเวลามีเครื่องในอะไรพวกนี้เวลาเขาทำเขาจะเอาแช่นมครับเพื่อให้มันนุ่มขึ้นสมมติว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้แบบสักสิบ ยี่สิบนาทีแล้วแต่ว่าเราจะใช้เมื่อไหร่เนาะอ่ะได้มาแล้วนี่ตับที่พร้อมกับการผัดใสสะอาดหอมนุ่มไม่คาวแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องในไก่กะเพราสามพริกกันน้ำมันครับไฟกลางๆก่อนได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สุกเนาะกระเทียมพริกสามชนิดเริ่มไร่ครับพริกแห้งพริกจินดาพริกขี้หนูจ้ะทำผัดให้หอมนิดนึงนะครับไฟเร่งนิดนึงถ้าเกิดว่าใส่เครื่องในไปตอนที่น้ำมันมันไม่ร้อนเนี่ยเดี๋ยวตัวพวกน้ำมันจะไหลออกมาเยอะเกินกว่าที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับซอสปรุงรสน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะฮะอันนี้รวมมาให้แล้วแล้วเราก็ราดลงไปข้าง อ่าให้มันสู้สุดท้ายกะเพราครับพอเวลาผัดกะเพราเวลาใส่กะเพราเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาขึ้นทันทีเนาะเพราะเดี๋ยวกะเพรามันไม่หอมสีสวยแน่นอนแล้วดูไม่มีน้ำออกมากวนใจไม่แฉะครับนี่กะเพราเครื่องในไก่สามอย่างกับกะเพราสามพริกได้เสร็จสิ้นอ่า ผมแน่ใจว่าทุกๆคนนะครับตอนนี้ถูกใจหลายคนแน่นอนสายกินคลีนด้วยก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกครับผมนี่มาเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้คือน้ำซุปไก่เนาะที่ได้ต้มไว้ตั้งแต่ตอนแรกสต๊อกไก่เราจะเอาอกไก่ ใส่ลงไปไม่ให้เดือดนะเราจะเคยได้ยินว่าใส่เนื้อสัตว์ลงไปมันต้องน้ำเดือดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันคาวไม่จริงเสมอไปอ่ะสำหรับปลาสำหรับอะไรอาจจะใช่แต่ว่าสำหรับไก่อ่ะอกไก่เนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่มีไขมันเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแข็งได้ง่ายมากอันนี้เราใช้วิธีแบบใช้ไฟอ่อนๆเบาๆต้มในน้ำซุปให้มันคุมทั้งหมดเพื่อให้ไก่มันยังมีความชุ่มชื้นมากที่สุดแล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้านาทีเดี๋ยวค่อยมาดูระหว่างนั้นหนังไก่มันไก่ทั้งหมดครับเอามาเจียวแล้วระหว่างนี้มานี่ก่อนเลยครับมาเรามาปรุงรสกันก่อนก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแน่นอนต้องมีน้ำซอสสูตรเด็ดมีเครื่องปรุงห้าอย่างครับน้ำตาลปี๊บน้ำส้มสายชูน้ำมันหอยจ้ะ ซีอิ๊วขาวครับและก็น้ำตาลนี่เราได้น้ำซอสแล้ว หนังไก่เนาะใกล้ได้แล้วอ่าไฟเบาๆไปเรื่อยใส่กระเทียมเลย เวลาเจียวกระเทียมเจียวเนี่ยใช้น้ำมันไฟเบาๆไม่งั้นเนี่ยกระเทียมจะไหม้แล้วก็ไม่กรอบด้วยอ่าแล้วก็รสชาติน้ำมันกระเทียมเจียวก็จะไม่ดีด้วยอ่าพอกระเทียมมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเกินไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนขึ้นเดี๋ยวมันก็จะไหม้ขึ้นเรา ใส่เกลือหนึ่งหยิบมือเกลือเนี่ยเป็นตัวช่วยดูดความชื้นตัวหนังไก่ของเราอ่ะกับกระเทียมอ่ะมันจะได้กรุบกรอบอันนี้พักไว้ก่อนระหว่างนั้นเราทำไก่ก่อนดีกว่าดูมันจะเงาแบบไม่กระด้าง นี่ดูอื เห็นไหมเนี่ยกำลังดีเสร็จแล้วนี่ก็ตบๆหน่อย แล้วก็เราก็ฉีก ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะแล้วเดี๋ยวเส้นหมี่อันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเส้นหมี่ขาวธรรมดาเนาะแช่น้ำไว้แป๊บนึงแล้วเอามาพักไว้แล้วเดี๋ยวเราลวกลวกให้ร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกซอสแล้วก็คลุกน้ำมันกันนี่หอมแล้วนะครับ ใส่ตัวน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ คลุกเคล้าพอประมาณ เนาะ นี่ไก่ฉีกของเราฮะ นี่มาเจียวกันหนังไก่ทอดจ้ะ นี่ อ่าเสร็จแล้วครับก๋วยเตี๋ยวอกไก่ฉีก เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับกับเมนูไก่ทั้งเจ็ดส่วนเจ็ดชนิดนะครับผมใครที่อยากลองทำที่บ้านสามารถลองทำเองได้ง่ายๆแบบที่ผมบอกไปนะครับหรือถ้าใครอยากมาชิมนะครับฝีมือผมมาชิมได้นะครับที่ บี เค Salon นะครับทั้งไก่ทอดนะครับหรือจะเป็นไก่ฉีกเดี๋ยวจะทำเป็นเมนูพิเศษให้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ เทปที่แล้วมีคนบ่นกันเยอะมากว่าเอ๊ะไม่เห็นมีคนชิมเลย อร่อยจริงหรือเปล่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษน้องพิมพ์ครับผมเอ๊
เอ๊
เมนูนี้ครับปีกไก่ทอดน้ำปลากับใบมะกรูด
ปีกไก่ทอดน้ำปลาและสิ่งแรกที่ชอบคือแบบหั่นมาแล้วอ่ะกินง่ายอ่ะ
โอเคไหมฮะ
อร่อย อร่อยค่ะ
อ่าอย่าเพิ่งกินเยอะนะรู้ว่าอร่อยแต่ว่าไม่ให้กินหมดเพราะเดี๋ยวมีหลายเมนูมาก
เนี่ย ก่อนเราจะบอกเลยว่าเชฟอย่าเพิ่งเก็บค่ะ
อ่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามีเดี๋ยวกินจุกแน่นอนต่อไปปีกไก่วิงแซบครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
อื
อืมอืมร้อน
มร้อน <laughs> ร้อน
อืมควันควัน มันชุ่มฉ่ำอ่ะ
อืมพอดีเนาะ
เนื้อมันแบบจุ๋ยใช่ค่ะชอบอย่างนี้เลย
แซ่บไหมเหมือนไหมเหมือนเหรอเหมือนอะไรแต่ไม่บอกฮะ
เหมือน เหมือน บอกไม่ได้
<laughs> นี
ขอ่บคุณค่ะ
กระเทียมฟูฟู
เราชอบกระเทียมมาก
ชอบกระเทียมฟูฟูใช่ไหมฮะมาลอง
ชอบมาก อืม
อืมร้อนอีกแล้วไม่ใช่
อืม
<laughs>
มันหอมกลิ่นหนังไก่อะค่ะ
เออเห็นไหมครับเพราะเราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเจียวหนังไก่กับเจียวกระเทียมพร้อมกันอ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับเมนูอื่น เต็มปากเลยกินจริงเลย
ไม่คุยกับเชฟแล้วจริง
ให้ให้มาชิมเฉยๆ
รู้สึกแบบว่าได้มาเห็นไก่ทุกส่วนใน process ที่ต่างกันย่างทอดตุ๋นต้ม
ผัด
ผัดอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันครบทุก
อ่า
process แล้วก็ทุกอันทำง่าย ชอบที่แบบเนื้อจังแบบฉ่ำมากเลยแล้วก็ความเครื่องเทศใดๆอะค่ะกินพร้อมหนังจ้าหนังเน้นๆไก่มันนุ่มมากแต่มันยังมีความแบบหนับๆแล้วหอมเครื่องเทศมากใครคิดว่าโครงไก่อะไม่มีเนื้อไม่จริงเด้อนี่เนื้อเนื้อหนังแบบ โห อยากยกขึ้นมาแทะ ไก่ตุ๋นซีอิ๊ว อยากตะโกนบอกเชฟว่าอร่อย ต่อไปนี้จะต้มมาเลยเอาไปเอาไปทอดก่อนเอาไปย่างก่อนส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบกินเครื่องในแต่พอเห็นแบบขั้นตอนที่เชฟล้างอะไหนจะล้างเกลือล้างแป้งมันอีกต้องลองแล้วอะ อร่อยค่ะเครื่องในไม่คาวเลย